สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Matrix แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ที่ครบเครื่องที่สุดในไทย ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ล่าสุดรีวิวเชิงลึกสเปครถและราคาจริงที่คุณอยากรู้ถ้าคุณรักรถเหมือนพวกเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตอเมริกันที่หลายคนตั้งตารอ นั่นคือ Chevrolet Corvette Stingray รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีพัฒนาการน่าสนใจมากที่สุดจากค่าย Chevrolet ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่าคู่แข่งจากยุโรป Corvette Stingray กลายเป็นรถในฝันของใครหลายๆ คน และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ารุ่นปี 2026 มีอะไรใหม่บ้าง และราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ Corvette Stingray ปี 2026 ยังคงความเป็นรถเครื่องวางกลางลำแบบ Mid Engine ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่เริ่มใช้มาตั้งแต่รุ่น C8 ทำให้การกระจายน้ำหนักดีขึ้นขับสนุกขึ้นและให้ความรู้สึกเหมือนขับรถแข่งจริงๆ ในสนามตัวรถยังคงใช้เครื่องยนต์ 6.2 ลิตร V8 แบบ Naturally Aspirated ให้กำลังสูงสุดที่ประมาณ 495 แรงม้าและแรงบิดที่ 637 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 8 Speed ให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 3 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากในระดับรถราคานี้ สิ่งที่ใหม่ในรุ่นปี 2026 คือการปรับปรุงระบบช่วงล่าง Magnetic Ride Control ให้ตอบสนองไวและแม่นยำยิ่งขึ้น ปรับจูนซอฟต์แวร์ควบคุมการทรงตัวให้ฉลาดขึ้น รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนที่มีการอัปเดตเล็กน้อย เพื่อให้ตอบสนองการขับขี่ในทุกสภาพถนนได้ดีกว่าเดิม และแน่นอน Chevrolet ก็ไม่ลืมอัปเดตหน้าจอ Infotainment ให้ทันสมัยขึ้น รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ในเรื่องดีไซน์ภายนอก Corvette Stingray ปี 2026 มีการปรับเส้นสายให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้าและช่องระบายอากาศด้านข้างได้รับการออกแบบใหม่ให้ดุดันกว่าเดิม ส่วนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้วด้านหน้าและ 20 นิ้วด้านหลังช่วยเสริมลุคสปอร์ตอย่างชัดเจน ด้านหลังยังคงเอกลักษณ์ด้วยไฟท้ายเลดทรงเฉียบคมและปลายท่อไอเสียคู่ตรงกลางที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Corvette ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหราแบบสปอร์ต เบาะหนังแท้ทรง bucket seat กระชับรับกับสรีระผู้ขับแผงคอนโซลที่หันเข้าหาคนขับแบบ cockpit style ทำให้ทุกฟังก์ชันใช้งานได้สะดวก ตัววัสดุตกแต่งมีให้เลือกทั้งแบบคาร์บอนไฟเบอร์ หนัง Nappa หรือแม้กระทั่งแบบไม้อัลไพน์สำหรับคนที่ชอบความคลาสสิก สำหรับราคาของ Chevrolet Corvette Stingray ปี 2026 ในตลาดสหรัฐเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 69,995 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2.5 ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าธรรมเนียมในไทยนะครับ ถ้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแบบนำเข้า คาดว่าราคาอาจอยู่ราวๆ 8-10 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและต้นทุนภาษีนำเข้าในช่วงนั้น สำหรับคนที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ขับสนุก ดีไซน์เท่แรงแบบจัดเต็มและมีความน่าเชื่อถือในระยะยาว Corvette Stingray ก็ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถยุโรปราคาสูงลิ่ว และที่สำคัญคือมันยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของรถอเมริกันที่ขับสนุกแบบดิบๆแต่ก็มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยครบครัน ใครที่ชอบแนวนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า Corvette Stingray ปี 2026 ตอบโจทย์สไตล์คุณไหม หรือถ้ามีคำถามเกี่ยวกับรุ่นอื่นๆ ก็สามารถแนะนำไว้ได้เลยครับทีมงาน Car Matrix พร้อมหาข้อมูลมาเล่าให้คุณฟังทุกสัปดาห์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Matrix เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ